โอเคครับผมก็
เอ๊ะไม่เหมือนเป็ดจริงเว้ยทุกวัน
เออ
เว้ยครับ
กางเกงสามารถไม่ได้นะครับโรนลโดชอบใส่ โรนลโดชอบใส่นุ่มตอชอบใส่ครับนี่เสื้อก็ซื้อได้หันหลังนี้
อันนี้ตัวใหม่อันนี้ตัวเก่า
ใช่ครับอันนี้ลายใหม่อันนี้ลายเก่า
ถ้าเกิดมีคนบอกว่าตัวเก่ายังขายอยู่ไหม
มีครับตัวเก่ามีทุกไซส์ S M L X L อันนี้มี M กับ L มาครับทุกคนวันนี้ใครตบหัวกูเริ่มเลยนะหาคนเป็น
อย่าโกงนะเว้ย
เออเออหน่อยหน่อย หน่อยหน่อย หน่อย ไปนั่ง ไปนั่ง
โอ้ยพวกพี่อย่าตบแรงด้วยพี่
เฮ้ยได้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 ดีได้ดีมาเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะครับนับหนึ่งสองสามตบ
อุ้ยอุ้ยบ้า
ไม่ใช่ครับ
เคยวะ
สาบาน
อุ้ยไอ้มิ้น
ไม่ใช่ครับ
เอาดีๆอย่าโกงนะ พี่ตี อะไรวะ อุ้ย ไอ้มิ้น
ไม่ใช่
อย่าโกงนะ
เออโอ้โห
อุ้ย ไอ้มิ้น
ไป ไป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 
สอง
เออไม่โกงหนึ่งสองสามตบ
พี่ปาล์ม
ไม่ใช่
พี่เจมส์
ไม่ใช่
พี่ตี
ไม่ใช่
อุ้ยมึงอ่ะ
อะไรล่ะ เอ้า
พี่เจมส์
ไม่ใช่
โอ้โห เสียงแล้วเสียงแล้วแปะ
หันไปดีๆหนึ่งสองสามเริ่ม
ไอ้มิ้น
ไม่ใช่
อู้ไอ้ปามา
ไม่ใช่
มามามา ไอ้ขี้โกงเหรอ
อย่างนี้ตัวนี้โกโกวาของจริง
โกโกวาอะไรคือโกโกวา
มันหันแล้วปุ๊บ
เร็ว
อย่าโกงนะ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 เจมส์
ถูกถูก
กูไล่กูไล่คนมีพิรุธคนหนึ่งเขาปิดปากปิดหน้าปิดหูปิดตานี่ยินแอ๊กยินแอ๊กไอ้หน้าแก่
โอ้
ด่าก็เจ็บอ่ะ ไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวล่ะ ไอ้เบน
ไม่ให้
ไม่ให้
ไม่
ไม่ให้เลยไม่ให้
มาอย่ามาอย่ามาอย่ามา
โอ้โห
อย่า
มึงแตะเอาก็ได้
เอ้ย ไอ้เจมส์
อะไร
อ้าว
โอ้ว้าว
เอาเอาอันสุดท้าย
ว้าว
มึงอ่ะ
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
โอ้
โอ้โกง
โอ้ย
มองว่ะ
อะไรของ ไม่ใช่ผมไม่ได้ตบเลย
มานั่ง
โอ้ยไม่น่าพูดเลยกู
อย่าโกง
ไม่ทันตบเลย
อย่าโกงอย่าโกง
โกงไม่ได้โกงไม่ได้
เออ
ดีตามนี้
ไอ้มิ้น
พี่ปาล์มนี่
พี่ปามนี่แหละอะไรนะ
เฮ้ย ทำไมต้องเป็นกูด้วย พี่เจมส์
ไม่ใช่
พี่ปาล์ม
ไม่ใช่
พี่ปาล์มนั่นแหละ พี่เอาชื่อกองแบบมึงอะ
ยัง
โอ้โหอีมิ้นมั้งแหละ ได้
อรุณตาย
เขาให้ตบไม่ใช่หรอ
เออใครล่ะใคร
พี่ตี
ไป
จิกหัวจิกหัว จิกหัว
โอ้ยมิ้นเดินเรื่อยๆมิ้นเลือดซิปแล้วมั้ง
มาทั้งหลังเลยอ่ะ
ไอ้หัวทุเรียนชอบ ไอ้หัวทุเรียนชอบเนี่ยเนี่ย
ใบมิ้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ไม่ได้ มึงจะมาฮะ
แก๊งนี้ไม่มีใครตบเบาขนาดนี้ไม่มีทาง
เออ
อุ้ย พี่เจมส์
ต้นคอ ไม่ ไม่ใช่กู
ไอไอ
เออไป
ไอเอามึงไปเลย เจ็บนะ
กูไม่ได้โกง ใครวะน่ะ โอ้แบ็คมึนอยู่ สุดเลยอะพี่
แม่งเกือบวูบ
โอ้ย
ใครใคร
จริงพี่พี่พี่ติไม่มาไม่มาไม่มา
ไม่หลุดหลุดหลุด
ลดลดไม่ได้ไม่ได้
หลุดทำไมทำไมหลุด
โอ้ย
หลุดหลุดหลุดทำไมหนึ่งสองสาม
อุ้ยพี่ตี
ไม่ใช่
ใช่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 
ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่
ดูดิดูดิ
มึงดูในกล้องได้
โอ
ไม่
้
ดูดิ
ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ดูดิ
ไม่ใช่จริงอันนี้ไม่ใช่
โอ้ย
อันนี้ไม่ใช่จริง หนึ่งสองสาม
พี่เจมส์พี่เจมส์
ไม่ใช่ไป
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอาเอาอะไรโอ้ยพี่
ไปไปไป
โอ้
เนี่ยแหละพาเองพาพวกพี่โกง
นี่ใส่เสีย
อะไรอะไรอะไรก็ยอม ก็ใช้มือ
โอ้ย
เขาใช้มือเขาใช้มือ
อันนี้ไป โคตรฉีกอ่ะ อะไร
จะหลบ
โอ้
มา
จะล้มไป
ถูก
มา
อะไรอะเขายังไม่ทันตอบ
มึงอะไรอ่ะ
เอาอะไรเนี่ยโอ้ย ไม่ทันนะนี่เลย อุ้ยโอ้ยไอ้มิ้น
มึงไง มึงจะมามึงอ่ะ
เอ๊ะ
มึงตบแรงไปกูบ้องหู
พี่ปามันทำเด้อ
กูเอาไอ้ขี้หูย้อนไปนู่นเลยอะ
โอ้ยน่ากลัว
เร็วดิ
ไอไอ
ไป
โอ้ยกูทำอะไรของกู กูทำอะไรของกูเนี่ย
ไป นั่งลง
อุ้ยอุ้ยเจ็บจุกจุก ไอ้มิ้น
ไม่ได้ทำไม่ใช่
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
พี่ปาล์ม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อุ้ยเอาดีๆดิ
พี่ตี
ไม่ใช่
โอ้พี่ตี
กูตบทุกครั้งเลย
ผลักกูแต่ไปเองไอ้โง่ ไอ้ควาย อะไรอ่ะ เหมือนปูวางบนหัวเมื่อกี้เนี่ย เหมือนเหมือนกล้ามมันอ่ะ
วันเที่ยว
ไม่รู้ไอ้เมื่อกี้เนี่ยเหมือนไม่ใช่คนอ่ะ จะตาย จะตาย
เหมือนว่าเออ
โอ๊ย
ไม่รู้เมื่อกี้เนี่ย
เหนื่อยเหนื่อย เอาเอาต่อต่อต่อ
ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยกูจะทายถูกไม่ได้
เกมหนึ่งสองสามมาเร็ว
โอ้ยไอ้
ใช่
ไม่ใช่พี่เลิกโกงพี่เลิกขอร้อง ผมไม่ได้ตู
ตบเถอะตบเถอะ
พระก็มีจะโกหกทำไมอ่ะ
ใส่ลงพี่กาโตะ
เล่นงี้ไม่มีใครเล่นด้วยหรอ
เออกูก็ไม่อยากเล่น
ถึงว่าไม่มีเพื่อนตอนเด็กผมเลยเอ้าอะไรกันเลย
ฉกเหรอ ฉกเหรอตอดเหรอ ไอ้ไอ้ไอ้
ไม่ใช่
จู
ไม่ใช่
ไอ้
โอ้ย
หน่อยเลยว่ะ
กูไม่ได้โกง โอ้ยเอ้ย
ถ้ามาทำกรรมกูจะหาย
ไอ้มิ้นดึงเมื่อกี้อ่ะ
โอเคมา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 
ไอ้เจมส์
ไม่ใช่
เอ้ย
เหวยน้องเหวย
เอามาสิ
เออก็อยู่อยู่นี่ไง
อึ่งใคร
เอามา
กูจะรู้ไหมไอ้เนี่ย
เอามาเอามาเอามาเอา
เฉียด ปาม
ผิดครับ
มั่วเลยอ่ะ
แต่
ไป เอาเลยผิด
โอ้
ยกหน้าเลยอ่ะเนี่ยหน้าลอยอ่ะ
ปวดแทนเลย
ใครทำ
หน้าลอยอ่ะ
ใครทำยอมรับเอ้ยเดี๋ยวก็นั่งไอ้นี่กบฏไอ้นี่ชี้มึง แต่มันชี้มันเฉลยอ่ะ
พี่ผมไม่อยากจะทรมานใครอ่ะ
ไม่ต้องควรชี้บาปกรรมหลวงพี่กาโตะก็ไม่เคยโกหกใคร
แล้วไม่เคยโทษมันด้วยเหรอดึง
ไม่แต่ว่ามันเป็นตามเกมแต่ว่าแต่ว่ามึงไปชี้เขา
กระจังหน้าได้หรอ อุ้ย ไอ้มิ้นไอ้มิ้นไอ้มิ้น
ถูกถูก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยอะไรไม่รู้
ไปนั่ง
กูยังไม่ทำอะไรเลยอ่
อืมนั่งเถอะ
โคตรบังคับอ่ะ
อุ้ยไม่ทำ
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
หนังตีนแตก
มาหนึ่งสองสาม
พี่แจม
ไม่ใช่เป็น
ไอ้ไอ้ ไปนะ
เอามันตอบพี่เจว่าเกี่ยวอะไรกับผมเล่า ยอมไม่ได้เลย
พอแล้วสงสารน้อง
เออกูปวดหัว
โอเคครับทุกคนฝากกดไลค์จะไปกดติดตามไปปิดคลิป
บ๊ายบาย
อ่ะ
โอ้ยจานหนึ่งจานหนึ่ง
เอาตัน
เอาอีกจานหนึ่งมันบอกเอาอีกจานหนึ่ง มามาไอ้เจมนะ
เอากูเหรอ
อ่ะ หนึ่งสองสาม
ไอ้ปามา
ยัง
เดี๋ยวไม่เอาไม่เอา
เอา โอ้กูไม่เล่นเจ็บอ่ะ
โอ้
เจ็บจริงเอามึงลองนะ
พี่แจมไปนั่งไหม
เอ้ยนี่แหละ ไอ้เนี่ย
มึงฟัดเหรอ
นั่งเลยนั่งเลย
ฟันฟัน
นั่งเลยนั่งเลย
มึงไปไหน
เฮ้ยคุณแพ้ครับคุณจะมาฟืนฟัน
มานั่ง
โอ้ยอะไร เสียงของ พี่ปาม
ผิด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 
แอนแอนแอน
นั่ง
นั่งลง
เอา
ย้อย
เหมียว
เสียงใครวะเมีย แล้วสรุปนี่เกมอะไร
เกมเดาเสียงใครอยู่ด้านหลัง
อืม
โอเค พี่ตี
ผิด
โอ๊ย
เสียงใครเอ่ย
พี่ตี
ไม่ใช่
ถูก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 ไอเจมนั่ง
อ้าว
แล้วปีบเพื่ออะไรอ่ะ
ไม่ได้เจ็บอะไรเลย
แกเป็นคนขอแกก็ต้องเล่นตาสุดท้ายเอา
ไอ้ปาล์ม
ถูกพอ
แค่นี้เหรอ